มางานมันเกิดเจ้าของด้วยลูก
นี่ครับพี่น้องครับมา
เชิญชวน
ครับตอนนี้อยู่ในช่วงท้ายแล้วครับพี่น้อง
พอหักพอเนี่ยอ่าเชิญชวนพ่อพ่อแม่เชิญชวนพ่อพ่อแม่ไปงานมันเกิด
กล้องไหนค่ะกล้องนี้บ่คะ
เป็นยังไงพอมื้อนี้
เอางามๆเด้อ
ปะปะปะสุบินฝากค่าน้ำมันให้น้องบุรีรัมย์
มันอัดคลิปอยู่เด้นี่ ค่ะกาฝากในเรื่องค่ะวันที่ 13
คนไหนคนนั้นล่ะ
ว่านะ
กรกฎาคมค่ะ
อู
ฝากกับพ่อแม่
้
FC ที่
โอ้มีคนได้ได้ค่าน้ำมันด้วยวันนี้
ยังมาร่วมงานวันเกิดหลายเด้อค่ะกับมาใดเด้อค่ะเด้อเพราะว่า ทุกอย่างพ่อโจเป็นคนใจเอง
น้อง
น้องใหม่
ค่ะ
น้องอะไรนะ น้องใหม่
น้องใหม่คุณอ่ะ
เอากันอยู่แล้ว
แม่นค่ะ
กับพ่อจัดงานนี่ใส่มันเกิดทีหลัง
อยากให้มาร่วมมาร่วมแสดงความยินดีนาสิเด็
ให้พี่ซอสที่ไหนวะพ่อ
หนูจะกลับแล้วเหรอลูก
เฒ่าไปอีกปีหนึงสิบเก้าปีพอดี
เอาถือถือ
ก็
นี่พี่น้อง
ก็โจ
คนนี้เป็นอีกคนที่บอก
สัมผัสกัน
วันนี้ ม
บอกว่า
เด้
น่าติดตามมาก
ี พ่อสุบิน
ปีนี้พ่อลงทุนหนักหลาย
ค่าน้ำมันสองพัน
เดี๋ยวพ่อสิพาไปจับเงินล้านหนังคายอ้อเขาได้หลายๆ
ขอบคุณพ่อสุบินหน่อย
พ่อสุบินนะคะที่ฮักที่แพงอีหลาใหม่เด้อค่ะเด้อจัง
พุ่นละเนาะ แฟนๆสนับสนุนเขาหลายๆ
อ่า
ไดกะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ฝากซอยเชียร์อีหลาใหม่แหน่เด้อค่ะ
ถามว่าเมื่อไหร่เราก็สามารถเขา
พ่อสุบินนะพ่อพ่อสุบิน
มีกลุ่มปิดบ่ค่ะ
บ่มีลูกเปิดกี้นี่วันที่
ขอบคุณครับ
มีไลฟ์สดนะคะ
สิบสาม ใช่
แต่แต่ในใจจริงๆคืออยากให้มาเพราะว่า
โอเค ขอบคุณครับ
อยากเห็นพ่อพ่อแม่ FC มาหา
นี่
เพราะว่า
เรียบร้อยนะครับ
มีผู้นี้ก็สร้างมาหาข่อยแหน่หนูคือแบบ
คนนี้บอกเลยครับว่าธรรมดาครับพี่น้องครับ คนขี้ลุกยาวยาว
คืออยากแบบอยากให้เรามาหา
ตั้งใจเอานะ
สิบสามไหมพ่อ
สิแหมค่ะ
เออนี่ขนาด
สิบสามไหม
พ่อการมา
นี่ขนาดมาแค่มาออดิชั่นเนี่ยนี่
สองปีสามปีกว่าแล้ว
มามาไล่ได้แล้ว
อยากให้พ่อพ่อแม่ FC มาร่วมอวยพรให้หนูด้วยนะคะ
แมน
เกินอายุอ่ะ
แมน
ความคิดความอ่าน
อ่ะ ขอบคุณ
การ
แมนการ
นะครับ
แสดง
ว่างตัวไหม
แฟนๆ
การว่างตัว
เกินอายุไปหลายแห้งครับ
13 กรกฎาคม
โอ้สุดยอดจน
บอกเลยขันใจเอาไปได้
อยู่ที่มหาวิทยาลัย
โกงอายุนี่
ไกลมาครับ
ขอนแก่น
พุ่นแล้ว บอสถาม
นะครับ เราก็สิบห้า
นี่โกงอายุบ่ลูก
เป็นรอบสื่อมวลชนอยู่กรุงเทพ17
เกินอายุ
สิบสามปีอึ้งนึก
เกินอายุ
16 ย่ำแรงรายการแมวลาเคลื่อนที่อยู่ปทุมธานี
ว่าสิบเจ็ดสิบแปด
ความคิดความคิดความหยังนี่
อหย่างเอา
ก็คือ
เดี๋ยว
เจ้าของก็ไปโปรโมทอยู่แม่ว่า
พวกผมไป ไปร่วมรายการเรื่องเล่าเช้านี้
ทายก็ ทายก็เห็นเวลาของตัวเนาะ
แล้วตอนเย็นนี่แมวหลังมวนเลยดิ
พ่อสุบิน
ตอนผมมาตอนนั้นน่ะ เออ นั่นแหละนั่นแหละแม่นย่ำแรงทีมนักแสดงค่ายออกเขาเนี่ย
ครับ
ไปประชิดอยู่ร้านแซ่บแปดแสน
เดี๋ยวนะปังปังลูกปังปัง
ฟังแล้วตั้งแต่วันแรก
ปังปังๆครับ
เออแฟนๆไปพ่อกันอยู่ปทุมธานีครับร้านแซ่บ
เก่งปะครับ
แซ่บแปดแสนครับ
เก่งปะครับ
อาจารย์แม็กกี้แล้วก็ไลฟ์
ขนลุกไหมพี่
สิบสามปีสูงร้อยหกสิบหก
สดอยู่นี่แหละเชิญชวนพี่น้องครับตื่นขึ้นเด้อพี่น้อง
สูงกว่าเจ้านะเจ้าเท่าไหร่
ใหญ่ร้อยหกสิบสาม
ลงหนังหนังค่ายอ้อสิบเจ็ด
กลับแล้ว
พวกเราทีมนักแสดงจะอยู่ที่เมเจอร์รังสิต
ครับแล้ว
อ๋อรอโอ้
นะครับเมเจอร์รังสิตแล้วก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
รอลาพ่อโจครับพี่น้อง
สิบแปดเราจะอยู่ที่โคราช
สวย สวยมากชอบ
ก็คือเราวิ่งตรงมาที่โคราชโคราชกับเมเจอร์เอสเอฟ
ฮะ
ครับ แล้วก็
เนี่ยเครียดแล้ววัน
19 อยู่ที่เมเจอร์เอฟขอนแก่น 20 อยู่ที่เมเจอร์เอฟอุดร
เครียดแล้ววันนะ
20 อยู่อุดร 21 อยู่สารคาม หลังจากนั้นเราฟังข่าวแล้วก็ 27 อยู่ประเทศลาวอ่าซอฟซอฟปปลาวพอกัน ตอนนี้เรามีโรงหนังเพิ่มอีกหนึ่งโรงแล้วเป็นสี่โรงแล้ว
เป็นสี่โรงคือหนังไทยอ้อเราเข้าทุกโรงเลย
เข้าทุกโรงแล้วก็ฉายเรื่องแรกของประเทศลาวด้วยโรงใหม่เพิ่งเปิดด้วย ฉายเรื่องแรกก็คือคายอ้อด้วย
เปิดไมค์
เปิดไปหนึ่งโลก
ท้ายเรื่องแรกก็คือ
คายออกเลย
ให้ออกเลย
แม่นฉะนั้นพี่น้องสปปลาวครับพอกันนะครับเรื่องยุคเยี่ยมจันทร์สองที่ ปากซี่หนึ่งที่
ครับ
เออแล้วก็สวรรค์เขตมั้งประมาณนี้แหละที่เปิดไว้
ครับผม ครับ
เออแล้วก็พี่น้องไทย
อิหยังอีก ท่านนั้นก็ได้
คือโอกาสที่ว่ามันมาแล้ว
ครับ
อยากฝากพี่น้อง
เก็บเมื่อบานเบิดไปหมดเลย
เรื่องหนาผู้วัวสีเห็ดบ่หรือบ่ได้เห็ด
ไม่ครับ
โอ้โห
ฉะนั้นคือขอพลังจากทุกๆคนเขาลุกหนังกัน
เจ้าบ้านอันนี้เก็บของเมื่อบ้าน
เนี่ยเก้าพันสดๆมึงอยู่นี่กับเก้าพันใบแล้ว
แม่
แต่ว่าผมว่ามีในมือเหรอสิเป็นผมนี่มึงมาต้องมาสองรอบ
โอ้ยต้องเบิ้งให้เข้าใจ
เมียน
เพราะว่ารายละเอียดของหนังเราซ่อนเอาไว้
ไม่ไม่
ถูกต้อง ถ้าไม่ตั้งใจดูมากพออาจจะไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นแล้ว
เก็บกระเป๋า
ไปเบิ้งสองรอบก็ได้
นั่น
ไปมึงสองรอบครับพี่น้องครับ นี่ฝากแฟนๆแล้วก็มืออื่นพี่นิกเดินทางไปไทยซุปเปอร์เลอสองครับผมฝากหนังเรื่องหนึ่งที่เขาต้องได้ติดตามอีกสัปเหร่อสองเขาพี่ต้องตี
ครับผมสัปเหร่อสองก็น่าจะเป็นปลายปีถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนครับผม
นี่ นี่เดี๋ยวทีมงานสาวน้อยเฮาผ้าหนึ่งสำหนึ่งลูกเลยล่ะ
โอ้
ที่ผ้าพี่น้องสาวน้อยเป็นแม่ไปให้กำลังใจ พี่ต้องเตกับพี่นิกนฤพล
ขอบคุณล่วงหน้าด้วยครับ
สัปเหร่อสอง
ครับ ซึ่งต้องเตก็จะมาด้วย
และวันที่ 15มกราคมพี่ต้องเตก็จะไปที่เดอะมอลล์บางกะปิ
ครับ
นะครับฝากแฟนๆเบิร์แย่งกันเอ้าขอบคุณทุกกำลังใจครับที่พูดคุยกับลูกเต่าช่างนี้
เป็นยังไงขึ้นหนามันมันเมื่อยเนี่ย
นะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกการรับชมในไลฟ์นี้ สวัสดีครับครับ
มาแต่แต่มาแต่แต่
อาจารย์แม็กกี้มีมาลัยหนึ่งพันบาทนะครับ อาจารย์แม็กกี้
โอ้
ปิดไทยอาจารย์แม็กกี้รับส่งไทยจะสองเพลงกันแล้วกัน เดี๋ยวยังไม่ลงนะบ่าวคนไทยยังไม่ลงเดี๋ยวแม็กกี้เราจะสองเพลง วันนี้ขอบคุณไปยังไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดทีมเป่าภูไทยน้องจุนพร้อมทีมงาน เดี๋ยวแม็กกี้ไปลองเพลงจะสองเพลงในเรื่องขอบคุณมาลัยเพิ่นหนึ่งพันบาทจากสองเพลงปิดไทยแม็กกี้ลองเพลงปิดไทยกันแล้วกันครับ
เรียบร้อยพี่น้องครับเรียบร้อย จบลงไปแล้วสำหรับการออดิชั่นวันนี้
อาจารย์แม็กกี้เอาจากสองเพลงปิดท้ายก็แล้วกัน
ชวน ชวนย้อนมันวานมากเลย
ครับ เป็นไง
มันแบบ
จานตัน
เพื่ออยากส่งมาได้ให้แม็กกี้ทักหาผมกันเลยนะครับเด้อตอนนี้มีแล้วหนึ่งพันบาทนะครับส่งกำลังเพื่อนกำลังเลี้ยง
มันคือได้เห็นเจ้าของไหมครับพี่สอ มันเหมือนภาพมันย้อนกลับมาเลยเด้เพราะบรรยากาศมันเหมือนเดิมไหม
แต่ก็
ลูกน้อยเนี่ยเพื่อนน่ะเออเพื่อนกำลังเลี้ยงลูก
ดีใจน้ำน้องๆเนาะ
แม่น
น้อย
แต่
ดีใจ
หาค่านมให้ให้ลูกน้อย
ผมตอน มันบ
เป็นไงลูกเต้าเสียงดีไหม
เกินค่ะ
ลูกเต้าผมคิดว่า
มีลูกน้ำมูอยู่ได้น่ะน่ะ
ถือว่าเป็นมิติใหม่
เอา
ของของวงการหมอลำ
วันขับเอาก็ได้ เออสุดยอดครับอาจารย์หักแพ้กันครับจำเสียงผมเลยบ่นอ
เด็กเจนใหม่ๆร้องลำร้องลำเป็นอย่างนี้ครับสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ
รอต้น
แม่นไหม
เจ็ดสิบแปด
อ้าว
เด็กเจนใหม่
หมายถึงผมป่ะ
ๆมามาสืบสานวัฒนธรรม
เออ
สุดยอดครับ ถือว่ารอบนี้มา
อ่าครับผมครับ
มาปังแห้ง
ขออนุญาตฝากผลงานเพลงของเจ้าของจากเพลงกันแล้วกันนะครับผม
เป็นยังไงบ้างลูกๆเต้าเสียงดีไหม โอ้เขาจะลาพ่อโจเขาจะลา
ซื้อเพลงกันครับ อดีตรักก่อ
เนี่ยเวลาพ่อโจนะครับ
เอา
ฝากไว้ตั้งใจกันแล้วกัน อันนี้ก็ออดิชั่นน้องโบได้เนี่ย
ถ่ายรูปลาพ่อโจแล้วนะครับ กลับบ้าน พอไปไหนมือนี่
เดี๋ยวเรือไป
เซอร์เซอร์ไพรส์หลายหลายคนครับ โดยเฉพาะน้องใหม่นี่ แบบย่างขึ้นมาเนี่ยออร่ามาเลยพี่น้อง อายุสิบสามไหม
และจูบเทียนใจสบาย
กราบปูพานบ่พันขัน สิหักกันนอมันแก่ โอ้แฟนเอ้ยแฟน
อะไร
สิหักกันคือต้นไม้
วันนี้
แก่นหามันเบิด
อย่าบอกใครนะ
ละว่าพันพุ่มดอกไม้
พี่เน็กวันนี้เป็นไง
ครับ
เป็นไงบ้าง
สนุก
สนุกไหมครั้งแรก
บอกพิษบอกถึงเลยโอเคเลยอย่างครับแม่แม่แม่สวัสดีครับสวัสดีครับครับรถครับ
ครั้งแรกไหมเนี่ย
แม่ก็สมัครไปอันเดือนเพ่งเป็นสามปีแล้วเขายังบ่เอิ้น
มิวนี่เป็นนึกสิล่ะอายุนี่อะไรมิวนี่หลายได้หน่อยเขาต้องเอินตามคิวตามยัง
เป็นไง ครั้งแรกที่ได้มาแบบออดิชั่น
โอ้
เป็น
สนุกนะสนุกนะ
สนุกสนุก
คือเขาเรียกว่ามัน
เอาพี่เน็กคิดยังไงกับเด็กทุกวันนี้
มันเจอช้างเผือกอะ ฮะ
คิดยังไงกับเยาวชนทุกวันนี้
เก่งไวมาก
เก่งมากนะ
เก่งมากแต่ว่ามันจะมีคนหนึ่งดื้อมาก
เออ
สวงไอ้เขียวมันละมั้งนี่
นี่ได้ลืมไม่ได้เลยนะ อาจารย์แม็กกี้
ยอดดีๆเรา
อาจารย์แม็กกี้ไหม
สุดยอดสุดยอดเราสุดยอด
ผมยอมเลยเด้คารวะ
จังไหนวะ
เออ
ค่ำจังไหน
แล้วเพลงเสียงแกเพราะมากเลย
คนเมืองหลายครับคนเมืองหลาย
นี่ขอบคุณอาจารย์แม็กกี้ครับพี่น้องครับผู้อยู่เบื้องหลังเราคารวะครับ ท่านนี้ครับ
มีคนยองอาจารย์หลายแห่งครับในไลฟ์สดตอนนี้
โอเคพี่น้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรากินนี้ไว้สักนี้สักก่อนครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ